สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ พบกับ MRDD ค่ะเอายามเย็นแบบนี้วันนี้วันพฤหัสพาชมรถเข้าใหม่เลยเป็นภาคแยกอีกรุ่นนะคะ กับนี่ Mitsubishi Triton ตัวนี้เป็นตัวเดี๋ยวพี่เซลพาชมหน่อยพี่ตากล้องพาชมด้านหลังบอกอุ้ยไตรตันตัวนี้เรียกว่าอะไรมา เป็นตัว ว่ายง่ายเหมือนตัว All New แต่เป็นตัว MIVEC แบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ขับ 4 ปี 2021 เลย รุ่นใหม่กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเซลเอ็มให้ราคาพิเศษมา ตัว MIVEC นะคะ เป็นตัวใหม่รถยนต์ปี 2021 ออปชั่นจัดเต็ม ราคาตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,100,000 บาท เดี๋ยววันนี้ทุบราคาเลย ให้ลูกค้าได้แบบ FC ของเราได้ชมกันก่อนเลยนะคะเซมพาชม 2 คันเลยปี 2021 แท้ โอ้โห ออปชั่นเนี่ยพูดทั้งวันยังไม่หมดเลย มาค่ะ รถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนแคปิตอลนะคะ ลูกค้าว่าแบบ รถยนต์นะคะ รถหมดสัญญารอบนี้ปี 2021 ปีนี้ปี 2024 ก็ รถยนต์ 3 ปีเลขไมล์น้อยๆเลย รอบคันกันนิดนึงมาค่ะ ที่สำคัญรุ่นนี้ติดตั้งหลังคาแครี่บอยเรียบร้อย และมี rack เหมาะมากนะคะ ลูกค้าอยากไป ขึ้นเขา ลงห้วย ไปทะเลสามารถวางกระเป๋าเดินทาง วาง surfboard วางสัมภาระได้เลยนะคะ ครบครันสุดๆแครี่บอยและมี liner อ่ะ โอเคอ่ะเราพาชมกันคันนี้ก่อน คันนี้สวย รถยนต์รถเดิมๆจริงๆ ไม่แกะเลยนะคะ เดิมๆเลย เดิมๆหมดเลย ฝาท้ายเดิม แล้วก็ฝาท้ายก็คือฝาเดิม ฝาเดิมเลย ที่สำคัญขับ 4 ด้วยนะ รุ่นนี้ค่ะ เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รถมี 2 คันนะคะ รุ่นนี้มี 2 คัน อยากให้เข้ามาชมกันก่อนอ่ะไปค่ะ ด้านใน ออปชั่นเต็ม เราก็ไปกันทีละจุดเดี๋ยวเซมขออนุญาตนะคะ โอเคอะระบบ Push Start เราไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยความออปชันเขาค่อนข้างเยอะนะคะเซลเอ็มพยายามจะไล่ให้หมดนะคะ ต้องขออภัยหากตัวไหนเซลเอ็มไม่ได้แจ้งหมดนะคะอ่ะมาพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะคะ มีระบบตัว Cruise Control ตัวนี้เป็น Cruise Control จะอยู่ตรงนี้นะคะ ของตัว Mitsubishi Triton ตัวนี้จะมีอันนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น Paddle Shift ค่ะ นี่มีปุ่มนี่นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเราก็พวงมาลัยได้เลย และที่สำคัญเรามาดูตัวโหมดนี้ก่อน ตัวนี้เป็นกล้อง ตัวนี้ที่สำคัญเป็นกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ซ้ายขวาและดูตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเซเอ็มพาเข้าเกียร์ นี่นะคะ จะมีระยะถอยของเขานี่อ่ะ อันนี้เซเอ็มลองหักพวงมาลัยนี่กำลังจะถอยนะคะ นี่ มีเส้นแบ่งเลยว่า 3 เส้นเลยนะคะ ระยะแดงเขียวสีเหลืองๆส้มๆของเขาเนี่ยนะคะ สีเหลืองเนี่ยระยะถอยกล้องของเขา 360 องศาเลยนะคะ ปุ่มโหมดของเขาอยู่นี้เนี่ยกลับมาได้เนี่ยค่ะ โอเคอ่ะไปทีละรุ่นนะคะ เราไปทีละ step อ่ะหน้าจอระบบ touch screen แอร์แบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาเลยเย็นๆฉ่ำๆเลยค่ะ เกียร์แบบขั้นบันไดและนี่นะคะโหนำเสนอมากโหมดตัวนี้นะคะ เป็นปรับได้ถึง 4 โหมดเลยก็คือ เนี่ยขับ 2 ขับ 4 เนี่ยได้หมดเลยนะคะ 4 โหมดของเขาเลยค่ะ นี่ มีตัวช่วยเนี่ยนะคะ ลงเขาทางลาดชันนะคะ ช่องวางแก้วน้ำโอ้พูดทั้งวันยังไม่หมดอ้าวแวะตรงนี้มีเพิ่มนี่ตรงนี้นะคะ มุมอับนะคะ ตรงนี้ เนี่ย ถ้าแบบว่าเป็น จะเป็นด้านข้างของเขาเป็นตัว BSM อ่ะ จุดอับสายตาเวลาแบบเรามองไม่เห็นมันจะมีระยะเตือน มีแจ้งเตือนเราค่ะ โอเค แจ้งลูกค้ากันก่อนดูสำเนาหน้าเล่ม สำเนาเล่มนะคะรถยนต์รถมือเดียวเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลขับ 4 นะคะแต่ว่าเรียนแจ้งลูกค้าก่อนรถยนต์เป็นรถ3สีนะคะขาวฟ้าน้ำเงินเพราะเนื่องว่าเป็นรถหมดสัญญาเช่าของเรานะคะติดสติกเกอร์มาแต่รถยนต์เป็นสีขาวค่ะลูกค้าเป็นสีขาวนะคะ ให้ลูกค้าได้ เข้าใจกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็บอกว่าโห ทำไมว่าแบบ มีสติกเกอร์กันรอบคันแบบนี้นะคะอันนี้จดลงเล่มแล้ว มาค่ะอ่ะนิดนึงฝากไปดูเครื่องนะเครื่องกันหน่อย โอเค อันนี้เซลเอ็มดับเครื่องนะคะ ฝาเดิมนะคะฝากระโปรงฝาเดิม ไม่มีขันนะคะเดิมเลย ฝาเดิมหลังเดิม เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะคะให้ลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย เสียงเงียบ เงียบเลยอ่ะอันนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 43,000 นะคะเลขไมล์น้อยเลยมาก่อนได้ก่อนนะคะ อีกคันเป็นรุ่นเดียวกันเลยค่ะ รุ่นเดียวกันเลยนะคะสวยๆเหมือนกัน ลูกค้าบอกโอ้โหรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยคุณเอ็มมากันสดๆเงี้ยใช่ค่ะเซเอ็มชอบแบบนี้เลยค่ะงานแบบนี้เลยนะคะว่ารถเราของแท้ บอกล้างแป๊บเดียวค่ะล้างสวยๆเนี่ยแป๊บเดียวล้าง เนี่ยฝุ่นก็ออกแล้วแต่ว่าเซมชอบงานดิบๆมาอย่างนี้เลยเพราะว่ารถหมดสัญญาเช่าของเราเน้นเลยมายังไงแบบอย่างเงี้ยให้ลูกค้าได้ดูเลยงานจริงนะคะ ไฟหน้าก็โปรเจคเตอร์ ไฟดวงลูกแก้วนะคะมีไฟ daylight เดี๋ยวลองสตาร์ทคันนี้ให้ดูนะคะ ไฟ daylight นะคะ ติดชัดนะคะโอเคนี่นะ สวยเลย LED จอใหญ่ๆเลยค่ะ นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ รุ่นเดียวกันแบบเดียวกันเลยค่ะ ลูกค้าอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะกับรถ Mitsubishi Triton ตัว m i v e c นะคะปี 2021 เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะตัวขับ 4 นะคะ 21 แท้ ราคาออกห้างป้ายแดงนะคะ 1,100,000 บาทวันนี้เซลเอ็มทุบราคาพิเศษเลย 659,000 บาทค่ะ 659,000 บาทนะคะติดตั้งหลังคาแคลิบอยติดแหลกแล้วนะคะอุปกรณ์เสริมด้านบนนะคะรถจดลงเล่มเรียบร้อยไม่ต้องกังวลนะคะว่าโหแบบอย่างนี้ตำรวจนี้เป็นตรงตามเล่มไหมตรงตามเล่มเลยนะคะลูกค้า ซื้อรถที่เรานะคะตรงๆกันแบบนี้เลยค่ะ ดูได้ทุกจุดทุกมุมนะคะลูกค้าดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาดูได้บอกลูกค้าบอกพาช่างมาดูได้ไหมคุณเอ็มได้นะคะได้ไม่มีปัญหาค่ะเซลเอ็มยินดีนะคะพากันช่วยดูว่าตรงไหนแบบไหนนะคะให้ตรงตามกับลูกค้าเลยค่ะราคาพิเศษวันนี้นะคะ 659,000 บาท4ประตูเกียร์ออโต้ครบคันตัวท็อปเลยนะคะเป็นตัวเกียร์6 สปีดรุ่นนี้เป็นตัว GT Premium นะคะราคาหูออกห้างไปแดง1,100,000นะวันนี้เซลเอ็มให้เลยนะคะ 659,000 บาทค่ะโอเคมาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะเลขไมล์ 43,000 นะคะอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งเซลเอ็มได้เลยนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้อยากดูตรงไหน add ไลน์มีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ สาวกมิตซูบิชิ อย่าพลาดนะคะ ไม่ต้องซื้อป้ายแดงนี่น้องๆป้ายแดงเลยค่ะ รถมีเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบของเขาลูกค้าสามารถดูได้เลยค่ะ รอยดินรอยขี้โคลนทั่วไปนะคะ ไม่มีสนิมค่ะ ยางอะไหล่ทุกคันมีครบหมดกุญแจครบ2ดอกเครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ไปแบบนี้เลยนะคะแคลรี่บอยแล้วก็มีแหลกข้างบนแบบนี้โอเคราคา 659,000 บาทนะคะรถจอดอยู่ที่โกดังบางนาติดกับไบเทคบางนามาไม่ถูกโทรสอบถามกิ้งกลางกันได้เลยนะคะหรือว่า add ไลน์เอ็มจะส่งตัว location ให้นะคะวันนี้ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะเย็นแล้ววันนี้ ก็อยากดูรุ่นไหนหรือว่าอยากแบบ request อยาก ดูจุดไหนคันไหนเพิ่มตัวมิตซูคันไหนอย่างเงี้ยได้เลยนะคะลูกค้า เพราะว่าอย่างตัวนี้จะเป็นตัวขับ2ค่ะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ขับ2นะคะตัวนี้ จอดเรียงรายเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะ โอเคประมาณนี้แต่ 4 wheel เรามี2คัน โอเคนำเสนอวันนี้เซมขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะสามารถคอมเมนต์กันได้แต่คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะเราอยู่ในชุมชนคุณภาพวันนี้เซเอ็มขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ